ร่วมสนับสนุนคนเก่งและนำเสนอเรื่องราวดีๆโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ตระหนักถึงความปลอดภัยในทุกด้านของทั้งนักศึกษาและบุคลากร จึงส่งเสริมความปลอดภัยในทุกด้าน กับโครงการ KMUTT Safety Commitment Safety in All We Do และจัดให้มีพิธีเปิดโครงการด้วยการเริ่มต้น รณรงค์ในเรื่องขับขี่ปลอดภัย ในการสวมหมวกนิรภัย 100% ซึ่งจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น ร่วมกับสำนักงานขนส่งทางบก จัดอบรมและสอบใบขับขี่ให้กับนักศึกษา การแจกหมวกนิรภัย แนะนำทีมกู้ภัย และการแพทย์ฉุกเฉินประจำมหาวิทยาลัย KMUTT EMS Volunteer และยังดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องต่อไป เพื่อสร้างให้สังคมมจธ.เป็นสังคมแห่งความปลอดภัยในทุกด้าน
โครงการแรกที่เราได้ดำเนินการนะครับ เป็นกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย มีวินัยสวมหมวกนิรภัย เปิดไฟหน้ารถ ปีนี้เป็นปีแห่งการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อตนเอง และก็รณรงค์กิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นความปลอดภัยต่อผู้อื่นด้วยครับ
ช่วงหน้ากลับพบกับเบียร์ในรายการเก่งและดีวาไรตี้ มาดูกันว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นอาสาสมัครทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินของเบียร์เริ่มต้นอย่างไร และได้ประโยชน์อย่างไรกับการเป็นอาสาสมัครทางด้านการแพทย์ฉุกเฉิน
ร่วมสนุกกับกิจกรรม เจอคนเก่งบอกที เจอคนดีบอกด้วย เชิญชวนน้องๆและคุณผู้ชมรายการ แนะนำคนเก่งและคนดี หรือเรื่องราวดีๆ ที่พบเจอ เพื่อส่งต่อความดีที่คุณประทับใจ เนื้อหาที่ได้รับการนำเสนอ จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งเรื่องราวดีๆ ของคุณได้ที่ Facebook Page ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ
ทุกชีวิตที่รอความช่วยเหลือยังฝากความหวังไว้กับกู้ภัยอาสาและการแพทย์ฉุกเฉินก่อนนำส่งสู่การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากความสงสัยในงานกู้ภัยและการแพทย์ฉุกเฉินที่ดูรีบเร่งและวุ่นวายทำให้เบียร์กฤษดารัตนมาลัยอยากรู้ว่าคนเหล่านี้ทำอะไรกันบ้างและมันมีความสำคัญต่อผู้คนอย่างไร
ครับผมชื่อนายกฤษดารัตนมาลัยนะครับ ครับจุดเริ่มต้นของการเป็นอาสาสมัครทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินของเบียร์ ก็คือเบียร์เคยเป็นนักวิทยุสมัครเล่นธรรมดาธรรมดาครับเหมือนนักวิทยุสมัครเล่นทั่วๆไปแต่พอ เหมือนกับว่าสักพักหนึ่งเราเล่นวิทยุไปแล้วก็ได้ยินเสียงพี่ๆทำงานเสียงทางอาสาสมัครกู้ภัยอย่างเงี้ยครับเขาช่วยเหลือกัน เบียร์ก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงพี่ๆเขาทำงานยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ลองไปหาพี่ๆเขาดูพี่ๆเขาทำงานกันยังไงก็ได้ลองมาทำก่อนครั้งแรกรู้สึกชอบรู้สึกโอเคกับงานนั้นนะครับก็เลยลองทำมาเรื่อยๆต่อไปครับ หน้าที่ของการแพทย์ฉุกเฉินก็จะมีหลายระดับครับหลายระดับในการทำงานอย่างระดับพื้นฐานเลยที่ทุกคนต้องผ่านทุกคนต้องอบรมมาเพื่อที่ทำงานในจุดนี้ได้ก็คือการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็จะมีเกี่ยวกับพวกการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยการดามแขนดามขาการห้ามเลือดการปั๊มหัวใจอะไรพวกนี้ครับ นี่คือเบื้องต้นเลยที่ทุกคนต้องผ่านการอบรมมาเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้แล้วก็ พอถ้าสมมุติว่าเราอยากไปอีก step หนึ่งที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้เพิ่มขึ้นเงี้ยครับมีศักยภาพเพิ่มขึ้นก็จะมี EMTB หรือว่าการแพทย์ขั้นพื้นฐานมันจะเพิ่มเกี่ยวกับการแพทย์ขึ้นมาครับพวกเกี่ยวกับการจ่ายยาการฉีดยา อะไรเงี้ยครับที่จะเพิ่มขึ้นมาสมมติว่าคนหมดสติไปแล้วเงี้ยครับคนหมดลมหายใจไปเราก็สามารถในการที่จะให้ยาได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ยังมีเพิ่มอีกก็คือ EMTI ต้องไปเรียน2ปีครับอันนี้ก็คือในสายงานกู้ชีพเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นขั้นสูงเลยครับที่แบบว่าสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในโรงพยาบาลได้ แล้วก็จะมีอีกขั้นหนึ่งก็คือขั้นพาราเมดิคอล ก็จะมีเรียนทั้งหมด4ปีของคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยครับหลายมหาลัยเปิดอยู่ ที่ทำให้เบียร์มาอยู่ถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่าเคสแรกที่เบียร์ทำเลยครับพอดีเคสนั้นเป็นเคสที่ จัดงานในหมู่บ้านแล้วมี เหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะครับ แล้วมันมี ผู้ชายคนหนึ่งที่โดนรุมทำร้าย ซึ่งเขาโดนฟันโดนอะไรมาเยอะครับแล้ว เขานอนแบบว่าไม่ได้สติไม่ได้อะไรเลยครับ เบียร์ก็ได้ปฐมพยาบาล ทำทุกอย่างในวันนั้นนะครับ แล้วไปส่งเขาถึงโรงพยาบาล ซึ่ง เป็นเคสแรกที่หนักมาก อาการสาหัสมากๆแต่ว่าเบียร์ได้ช่วยเหลือปฐมพยาบาลไปถึงจนถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังมีชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปได้ครับ ตอนนี้เบียร์อยู่ในขั้นดำน้ำค้นหาผู้ประสบภัยใต้น้ำครับไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถดำได้ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถลงไปช่วยเหลือจุดๆนั้นได้ครับ มันต้องอาศัยทั้งประสบการณ์อาศัยทั้งร่างกายที่พร้อมครับในการดำน้ำแต่ละครั้งครับมันเป็นแค่เส้นแบ่งนิดเดียวระหว่างชีวิตเราที่จะเสียลงไปในน้ำเลยหรือช่วยชีวิตคนคนนั้นขึ้นมาจากน้ำได้ครับมันเป็นอะไรที่ต้องอาศัยร่างกายที่พร้อมมากๆในการลงไปช่วยเหลือก็เลยได้ไปลงไปช่วยครับ
เมื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางอาสากู้ภัย การเรียนรู้การแพทย์ฉุกเฉินจึงเริ่มขึ้น การเรียนรู้ด้วยตนเอง ความพยายามจะช่วยเหลือผู้คนที่ประสบภัย และความทุกข์ยาก ทำให้เบียร์จริงจังกับการแพทย์ฉุกเฉินมากขึ้น เวลาที่เหลือจากการเรียน เขาจึงยกให้กับการช่วยเหลือผู้คน และการพัฒนาตนเองในด้านการแพทย์ฉุกเฉิน จนกลายมาเป็นผู้นำในโครงการ KMUTT EMS Volunteer
งานของ EMS Volunteer เนี่ยแหละครับที่มาก็คือ แรกเราได้ รถพยาบาลมาใช่ไหมครับแล้ว เบียร์ก็เห็นว่าเรามีรถพยาบาลแล้วแต่พอ บางทีมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นรถพยาบาลเรายังไม่พออะไรหลายๆอย่าง เบียร์ก็เลยลองไป ถามหลายๆคนดูเบียร์ได้พอดีได้ไปเจอกับผอ.กองกิจการนักศึกษาก็เลยถามผอ.ดูว่ามีแนวทางไหมที่เบียร์สามารถเข้าไปช่วยในจุดๆนั้นได้ครับ ให้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานที่มากขึ้น พอกองกิจการก็เลยก็ช่วยหาแนวทางครับว่าทำยังไงได้บ้าง ก็เลยได้ไปอยู่ช่วยในโครงการนี้ครับ ก็ถ้าอยากเข้าร่วมทีมครับไปติดต่อที่กองกิจการนักศึกษาก็ได้เหมือนกันครับหรือว่าถ้าเจอเบียร์ก็ถามเบียร์ได้ครับว่าทำยังไงแต่หลักๆเลยก็คือถ้าอยากทำจริงๆครับสนใจก็ติดต่อที่กองกิจการนักศึกษาครับจะมีพี่เขารออยู่เหมือนกันครับ คุณสมบัติขอแค่ ใจที่อาสาอยากจะทำในจุดๆนี้ชอบในการช่วยเหลือเป็นคนที่จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรเงี้ยครับเข้ามาช่วยได้ ก็เข้ามาเลยครับเราพร้อมที่จะ เทรนในเรื่องการปฐมพยาบาลหรือว่าความรู้ต่างๆเราพร้อมที่จะมอบประสบการณ์ต่างๆให้เหมือนกันครับเราจะมีการอบรมได้ประกาศนียบัตรการช่วยเหลือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นขั้นพื้นฐานก็ประสบการณ์การทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยครับส่วนมากก็คือมันเป็นงานอาสาอยู่แล้วต้องมาด้วยใจอาสาจริงๆครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ บุคลากร นักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่ต้องการทำ KMU EMS Volunteer เข้ามาเลยครับมันเป็น อีกความรู้หนึ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากงานสายงานด้านนี้ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเราอาจจะไม่ต้องมาตลอดเวลาไม่ต้องทำตลอดเวลาแต่ว่าเราว่างหรือว่าเราสนใจ วันไหนเราอยากทำแล้วก็เข้ามาช่วยวันไหนเรามีกิจกรรมก็ทำกิจกรรมส่วนของที่เราจะทำก่อนก็ได้ครับ ก็พอเข้ามาปั๊บ ก็มีอบรมมีทุกอย่างให้เวลามีปัญหาอะไร เกิด เหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยครับเราสามารถช่วยเหลือเขาได้มันเป็นความรู้ติดตัวเราที่ เบย์คิดว่าไม่เสียหายเลยครับที่เราจะเรียนรู้ไว้เข้ามาทำเราก็ยินดีที่จะมอบความรู้ต่างๆให้ครับ ถ้าถามถึงประโยชน์มันได้ทุกๆอย่างเลยครับการทำงานเป็นทีม การมีสติในการทำงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความรู้ที่เราได้รู้เรียนรู้เพิ่มเติม มันไม่จำเป็นต้องใช้ในงานฉุกเฉิน ในเราใส่ชุดเสมอไปครับเผื่อเราขับรถไปหรือว่าเรา ไปอยู่สักที่หนึ่งเราเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับมันเป็นความรู้ติดตัวเราที่ไม่เสียหายเลยที่เราจะไปช่วยเขาจากที่เขา วิกฤตมากๆต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถช่วยเหลือเขาในจุดนั้นได้เลยอย่างเงี้ยครับมันเป็นประโยชน์ที่ติดตัวเราเป็นความรู้ติดตัวเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ที่วางไว้อนาคตก็อยากเรียนต่อในสายงานทางด้านการช่วยเหลือ ในด้านงานกู้ชีพ ในด้านทางโรงพยาบาลนะครับเรียนต่อแล้วก็อาจจะทำงานในโรงพยาบาลแล้วงานทางด้านวิศวะคอมหรือว่าทางด้านคอมพิวเตอร์ ก็จะเป็นงานรับงานฟรีแลนซ์มาทำอย่างนี้ซะมากกว่าครับตอนนี้ที่คิดไว้ครับ
ความเสียสละและความพยายามในการพัฒนาตนเองในบทบาทด้านการแพทย์ฉุกเฉินและอาสากู้ชีพทำให้เบียร์เชื่อว่าสิ่งดีๆนั้นทำได้ไม่ยาก ขอแค่ทุกคนมีใจที่อยากจะทำและเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถที่จะทำอะไรดีๆสักอย่างได้ในแบบของตนเอง
ความดีไม่จำเป็นต้อง ทำอะไรให้มันมากมายครับ แค่ ถ้ามุมมองเบียร์คือแค่เราคิดที่เราจะช่วย ถ้าอย่างสายงานเบียร์เลยในอย่างการกู้ชีพเลยก็ คำว่าความดีอย่างเห็นรถโรงพยาบาลมาเห็นรถกู้ชีพมา แค่เราหลบรถอะครับในตามท้องถนนนั่นก็ถือว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งละที่ช่วยให้รถโรงพยาบาลผ่านได้สะดวกขึ้นมันก็ถือว่าเป็นคนดีใน ระดับหนึ่งละครับเพราะว่าช่วยเหลือมันก็ยังช่วยเหลือคนที่อยู่ในรถให้เขาปลอดภัย ใช่ครับ มยท นอกจากให้ความรู้แล้วครับ นอกจากให้ความรู้แล้วยังแบบว่าทำงานการทำงานนี่ครับ เบนได้ทำงานลองการทำงานใหม่ๆเลยหลายๆอย่างเลยครับอย่างถ้าอย่างในด้านกิจกรรม ก็ได้ลองทำงานเป็นทีมที่แบบใหญ่ขึ้นทำงานระดับมหาลัยรับสมัครกิจกรรม ทั้งประเทศมาอยู่ที่จุดนี้มาอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มันรู้สึก เป็นการเรียนรู้ที่แบบว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนอื่น ที่ทำงานเป็นทีม อะไรอย่างเงี้ยครับที่ทำงานตามวัตถุประสงค์ให้สำเร็จ ที่สุดแล้วก็ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นความรู้ก็มยทมีแลบมีหลายๆอย่างครับให้เบียร์สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้มีอุปกรณ์จริงๆให้ทดลอง แต่ว่าถ้าเราอยากสนใจด้านนี้ก็มีแลบวิจัยมีหลายอย่างให้เราได้เข้าไปครับมันเป็นอะไรที่ เบียร์ชอบมากครับ ก็ มันเป็นโครงการที่ดีครับเพราะว่าปกตินักศึกษามยท ทุกคนก็ถ้าถามว่าเก่งไหมก็เก่งแล้วครับเบย์คิดว่าดีครับมันต้องทั้งเก่งและดีเวลาเราไปอยู่กับสังคม มันจะเป็นการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเราจะทำงานได้ดีขึ้นเราจะเข้ากับคนอื่นได้ทำให้การทำงานในบริษัทหรือว่าการทำงานในที่ต่างๆเป็นไปด้วยความราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรกับการทำงานเนี่ยครับ
วันนี้ของเบียร์กับบทบาทด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ทั้งงานอาสากู้ชีพให้กับผู้คนในสังคม และกับทีม KMUTT EMS Volunteer ที่คอยช่วยเหลือเพื่อนๆ และน้องๆที่ประสบอุบัติเหตุ หล่อหลอมให้เขามีจิตสำนึกแห่งการเสียสละ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และรู้คุณค่าของการมีชีวิต ที่ไม่ได้อยู่เพื่อประโยชน์แห่งตน แต่คือการทำประโยชน์เพื่อคนหมู่มากนั่นเอง
อย่าบอกว่าทำไม่ได้ครับถ้าเรายังไม่ลองลงมือทำจริงๆ